เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์นี่นะอุ้ยไดโนเสาร์ร้องใหญ่เลยนี่มันหนวดเด17นะทุกคนเฮ้ยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วแย่แล้วทุกคนนั่นตุ๊กแกยักษ์อุ้ยมีไซเรนเฮดมาด้วยทำยังไงดีล่ะอุ้ยแย่แล้วมีทั้งไซเรนเฮดมีทั้งเด17จัดการมันเลยอย่างนั้นแหละตุงตุงเสร็จแน่เย้ Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ น้องๆ บรรยากาศบนเขาวังเวงวังเวง มันมักจะมีสัตว์ประหลาด แบบผุดมาให้เราไม่รู้ตัวทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องทันทันอยู่ที่เขาค้อโอ้ยทุกคนเดี๋ยวมาดูบรรยากาศที่พักนะคะ นี่ทันทันนอนโดมนี่นะคะบอลลูนนี่นะคะ โอ้ดูวิวไกลๆโอ้ยสุดยอดเลย โอ้ทุกคนวิวสวยมากนะคะ นี่ทันทันนั่งแต่ทันบอกว่านั่งหลบแดดนะคะทัน ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆปะ เฮ้ย เสียงอะไรแปลกๆอะเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
หูฝาดหรือเปล่า
เฮ้ยหูฝาดหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเฮ้ยอะไรอยู่แถวไหนหรือเปล่าอะ
อยู่บนเขาหรือเปล่าเลย
ไม่รู้ทุกคน สังเกตเห็นอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงไดโนเสาร์แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้า อะไรแบบที่ตัวใหญ่ๆกำลังเดินนะทุกคน
เฮ้ยแม่อยู่นู่น
เฮ้ยอย่าบอกนะสัตว์ประหลาดมาเฮ้ยมันตามเรามาถึงเขาค้อเลยอะทุกคนเฮ้ยแย่แล้วทันหลบก่อนเร็วทันหลบก่อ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 น เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์นี่นะอุ้ยไดโนเสาร์ร้องใหญ่เลยนี่มันหนวดเด17นะทุกคนเฮ้ยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วแย่แล้วทุกคนว่าแล้วเสียงอะไรแปลกๆแม่ได้ยินเสียงตุ๊กแกด้วยเฮ้ยนั่นตุ๊กแกยักษ์ เฮ้ยมันจับลูกตุ๊กแกยักษ์ไปแล้ว แล้วเหมือนได้ยินเสียงไซเรนเฮดเฮ้ยทันหุยมีไซเรนเฮดมาด้วยทำยังไงดีล่ะหุยแย่แล้วมีทั้งไซเรนเฮดมีทั้งเด17โอ้ยใครจะมาช่วยเราได้เนี่ย เฮ้ยแย่แล้วทันใครจะมาช่วยเราเนี่ยจะมีฮีโร่มาช่วยเราไหมเนี่ย
นู่นไงแม่มาแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอมีคนมาช่วยเราแล้วเหรอทุกคน เฮ้ยทุงทุงมาช่วยเราแล้วจัดการมันเลยอย่างนั้นแหละตุง
Tung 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 sahur.
ตุงเฮ้ยเจอลูกบอลมหาปลัยของตุงตุงเสร็จแน่เย้สำเร็จสุดยอดไปเลยทันเฮ้ยเจ๋งมากโอ้ยมีคนมาช่วยเราไม่งั้นเราสองคนแย่แน่เลยดูสิทุงทุงเหลืออีกตัวหนึ่งจัดการมันเลยเสร็จแน่เจ้าไซเรน
Tung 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 sahur.
เฮดนี่ทุง ทุงลูกบอล มหาปลัยอีกลูกหนึ่งจัดการไปเลยอย่างนั้นแหละเสร็จแน่เย้สุดยอด เย้สำเร็จ สุดยอดทุกคน เจ๋งไปเลยอ่ะ บ๊ายบายนะ ทุงทงขอบใจ
Tung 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 sahur.
มากนะ เฮ้ยคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะท่านคงอยู่ในสภาพปกติแล้วล่ะนะ เออไปเราไปกัน โอ้ยสุดยอดไปเลยทุกคนฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ติ๊กกับน้องทันทันได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ติดตาม
บ๊ายบายต่อไปเฮ้ยทันมีไฟกระเทกมีไฟเทคอะข้างล่างอะไฟกระพริบอะเฮ้ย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 อย่าบอกนะว่ามีสัญญาณเตือนภัยจะเกิดอะไรขึ้นอีกอะทำไมไฟมันกระพริบแบบนั้นอะอุ้ยอย่าลืมกดติดตามนะทุกคนอาจจะเกิดอะไรขึ้นในตอนต่อไปนะเฮ้ยทันไปดีกว่าไปเร็ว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 ทันไปแล้วทุกคนอุ้ยจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ยทำไมมีสัญญาณแปลกๆไม่นะอย่าเกิดอะไรขึ้นเลยไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ โอ้ยหนีแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะทุกคนโอ้ยไปแล้วทันไปแล้วทุกคนแม่ตามแล้ว เฮ้ยทุกคนเดย์17มันยังอยู่นี่นะเฮ้ยมันจับไดโนเสาร์ไปเฮ้ยรอดูคลิปต่อไปนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามพวกเรานะ บ๊ายบายนะทุกคน